สวัสดีครับ LTG SHOW นะครับ วันนี้จะมานำเสนอรอกสุดรักสุดหวงของลุงโอ๋นะครับ 10 อันดับแรกนะครับ เริ่มต้นจากอันดับที่ 10 เลยนะครับ เป็นรอก daiwa ตระกูล BG ทั้งหลายนะครับรอก daiwa BG นะครับ สายการผลิตนี่ลุงโอ๋มองแล้วว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 40 ปีขึ้นไป ที่อยู่บนต้นหน้าลุงโอ๋ตัวนี้จะเป็นรอกที่ผลิตในญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ ก่อนที่จะมาเป็น BG ปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่นี่นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนโฉมเล็กน้อยออกมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะฮะ daiwa BG หรือ Black Gold นะฮะเมื่อก่อนนั้นก็เป็น Made in Japan เขาบอกว่าร่อง spool ก็จะเป็นเซาะร่อง แล้วหลังจากปัจจุบันตรงนี้ก็มาจะเป็นมือหมุนหุ่นยนต์ พอเป็นมือหมุนหุ่นยนต์ปุ๊บก็พัฒนาขึ้นมาเป็นมือหมุนโลหะนะฮะ body โลหะเหมือนเดิม แต่ยังเซาะร่องอยู่นะครับ จะมีตั้งแต่ไซส์ BG 10 13 15 20 30 60 ยัน 90 เลยนะฮะเป็นรอกที่ใหญ่มาก หลังจากการพัฒนาที่เป็นร่องมาแล้วนะครับ ก็มาพัฒนาต่อขึ้นมาอีก Made in Japan เช่นกัน แต่ไม่มีเซาะร่องนะฮะทุกอย่างก็จะเหมือน BG หน้าตาเหมือนปัจจุบันทั้งหมดนะฮะ แต่ในปัจจุบันนี้แล้วนะครับรอก Made in Japan ในตระกูลของ BG นะฮะไม่ได้ผลิตแล้ว จะมาผลิตเฉพาะในประเทศไทยเป็น Made in Thailand แล้วนะครับ ที่เพื่อนๆนักตกปลาใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ วันนี้เราจะมารีวิวรอกที่เรา search หาข้อมูลกันมาได้นะครับ ก็คือ daiwa GS10X นะครับ ตัวนี้ผลิตขึ้นมาในปี 1979 นะครับ อายุก็ 30 กว่าปีแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วจะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามมาก แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานยังบริสุทธิ์อยู่นะฮะซิงเลยนะฮะสีสันครับเป็นสีทองนะฮะมาอยู่ในมือลุงโอ๋ไม่ต่ำกว่า 5 ปีแล้วนะครับ การชุบสีหรือเคลือบสีลุงโอ๋มองว่าเขาน่าจะได้มาตรฐาน และอย่างมือหมุนนะฮะก็ยังเป็นสีทอง อาจจะจางไปบ้างเพราะว่าเราอยู่ในตู้โดนแดดโดนอะไรนะฮะแต่มันก็ยังคงทนด้วยความรู้สึกว่าโทนสีก็ยังไม่ได้ถือว่าซีดมากนะครับ อันดับ 9 นะครับ เป็นรอกแรคคูนยี่ห้อซิลนะครับ สิ่งที่ประทับใจคือความน่ารักด้วยเนื้องานนะครับ ผมถือว่าตัวนี้ให้ผ่าน Made in Japan เช่นกันนะครับ การใช้งานคือกดก็จะมีหนวดสายก็จะวิ่งออกมาตรงนี้นะฮะสนนราคาตัวนี้ที่ 20,000 ถึง 40,000 เยนเลยนะ ไม่ถูกนะตัวนี้นะฮะแล้วชุดเซอร์ไพรส์อีกชุดหนึ่งนะครับประกอบชุดคือเป็นเหยื่อคล้ายๆเบญจภาคีนะครับ ก็คือจะเป็นแรคคูนตัวเล็กๆนะฮะถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ แต่ถามว่าคุณค่ามันคืออยู่ที่การสะสม อันนี้ลุงโอ๋ก็เลยให้ความสวยงามเป็นหลักนะครับ กับความน่ารักในการดีไซน์ของคนที่ออกแบบให้เป็นอันดับที่ 9 ที่ประทับใจรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรอก abu สวีเดนนะครับ abu 33 ตัวนี้นะครับปี 1975 จุดเด่นของรอกคลาสสิกตัวนี้ ตัวเรือนก็จะดูคลาสสิกบางนะฮะระบบเบรกปรับด้านล่าง คือรอกตัวนี้สีอย่างนี้รอกตัวนี้ทำมาจากทองคำจำไม่ผิดจะอยู่ที่ 18K นะฮะ ลงมาดูห้องเครื่องเขานะครับ เห็นแล้วจะตกใจ เห็นไหมครับ ห้องเครื่องยังชุบทองเคเลยนะครับ ดูรอกนะฮะ30-40 ปี การดีไซน์เขานะครับ ผมถือว่า สวยงามนะฮะสวยงามยังใช้ได้อยู่ปัจจุบันนะครับ 50,000 บาทโอยังไม่ขายมันมีคุณค่าทางใจและคุณค่าทางมูลค่าสินค้าที่มันเพิ่มขึ้นทุกวันมีตังก็ซื้อไม่ได้นะครับอันนี้เราดึงให้อยู่ที่อันดับ 8 รอกอันดับ 7 อีกค่าย abu นะฮะ Made in Japan Cardinal Ultra Class มันจะมี 2 3 4 เลยนะครับเป็นรอกเบรกท้ายนะครับเป็นรอกเบรกท้ายในยุคนั้นเมื่อ 30 ปีที่แล้วก็คือนิยมเล่นตกปลาเก็ตกันนะฮะรอกเบรกหน้าบางคนยังไม่รู้จักในยุคนั้นนะจุดเด่นของเขาก็คือนะครับตรง spool นะครับเป็นเทฟลอนนะฮะเป็นเซรามิกเคลือบลงไปตรงนี้มีประโยชน์อย่างไรตรงนี้นะครับเราดูแล้วดูจากการทำงานแล้วก็คือสายเวลาเราตีเบ็ดออกไป สายวิ่งนะฮะตัวนี้จะลดแรงเสียดทานนะครับมันจะไหลลื่นนะฮะความร้อนอะไรพวกนี้มันจะไม่เสียดสีจนทำให้เกิดความร้อนมากนักก็คือจะทำให้สายไม่สูญเสียความเหนียวของเขานะครับรอกตัวนี้ก็คือมี 3 ลูกปืนนะครับดีไซน์สวยงามนะฮะเบอร์2เนี่ยฮะเหมาะบ้านเรานะครับแต่เบอร์ 3 เบอร์ 4 ไปยิ่งเบอร์ 4นี่โหถือว่าใหญ่ไปนะตอนนี้รอก Ultra Class เนี่ยเป็นที่นิยมของนักสะสมบ้างก็เก็บสะสมตั้งแต่มือ 1 มือ 2นะครับนะแต่มือ 1 ค่อนข้างจะหายากนักสะสมก็จะเก็บเข้าตู้หมดแล้วนะครับรอกที่ประทับใจอันดับ 6 นะครับเป็น Abu Garcia ซีรีส์ Cardinal นะครับตั้งแต่ผมตกปลาเริ่มแรกเลยนะผมมีโอกาสได้ใช้ในเมื่อย้อนไปเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับเชื่อไหมครับตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมเท่มากเพื่อนตกปลาข้างๆมองเลยนะครับตอนนั้นถือว่าเป็นรอกที่ทันสมัยสุดๆนะครับตกปลาปุ๊บเสียงดังมากนะในยุคนั้นเลยนะครับโอ้โหผมมีประทับใจมากเป็นรอกที่ Made in Japan นะครับเป็นระบบเบรกนะคล้ายๆ Bait Runner นะครับปรับ 2 ระบบคือการปรับระบบให้เนียนขึ้นนะฮะตัวนี้จริงๆแล้ว spool ตัวเรือนก็เป็นกาไฟนะครับหุ้มด้วยน่าจะเป็นอลูมิเนียมก็เป็นรอกตัวหนึ่งที่ผมประทับใจสันนิษฐานเอานะครับก็ในที่ผมใช้เองมาเนี่ยตอนนี้ผมอายุ 40 กว่าแล้ว 30 ปีถึง 40 ปีที่แล้วที่เราตกเรามาอันดับที่ 5 นะครับเป็นรอก Mitchell นะครับ Mitchell จริงๆแล้วผลิตเมื่อปี 1939 นะครับสมัยก่อนนะครับการรอก Mitchell อ่ะก็จะไม่ได้มีการสกรีนไม่มีการอะไรนะครับปี 1948 นะฮะ Mitchell 300 ก็ได้กำเนิดเกิดขึ้นมานะครับ Mitchell จริงๆแล้วเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะครับเคยได้ฉลองครบรอบ 75 ปีเข้าไปแล้วนะฮะตัวนี้ก็เราดูจากอายุแล้วก็คงไม่ได้มากมายอะไรนะแต่ตัวนี้ผลิตที่ไต้หวันฐานการผลิตน่าจะเปลี่ยนไปนะฮะตามแต่ละประเทศนะฮะด้วยกลยุทธ์ทางการตลาด body เป็นโลหะทั้งหมดการเปิดปิดนะครับชึบ จะมีตัวล็อกเลยนะฮะล็อกแขนกว้านตัวนี้ล็อกตัวนี้นะครับดียังไงครับเมื่อเราเหวี่ยงเหยื่อไปจะไม่ตีกลับจะแน่นมากเลยนะฮะหมุนสับปุ๊บมันก็จะกลับมาแล้วมูลค่าของมันเนี่ยตกตัวหนึ่ง 3,000 4,000 จะไม่ได้นิยมเอามาตกปลาแล้วนะครับเพราะว่าบ้านเรายังนิยมรอกที่มีน้ำหนักค่อนข้างจะเบาผมถือว่าน้ำหนักหนักนะเพราะว่า body เป็นโลหะทั้งหมดเลยตัวนี้ก็ผมก็เลยให้เป็น 5 ดาวนะครับตัวนี้สิ่งที่ประทับใจลุงโออันดับที่ 4 นะครับเป็น abu นะครับ P 6006 CL ตัวนี้อยู่ในตระกูลของ Pro Series ของ abu การผลิตมีจำนวนจำกัดนะครับนะฝาข้างมีการปั๊มไปวางโชว์ที่ไหนนะครับคนทักตลอดเพื่อนๆที่สะสมอยู่ตอนนี้ลุงโอยังเชื่อว่ารอกรุ่นนี้ยังพอหาได้ในตามท้องตลาดแต่ว่าหลังจาก LTG Show ไปแล้วเนี่ยนะครับรอกตัวนี้มันจะสูญหายไปอยู่ในตู้โชว์ของเพื่อนนักตกปลาจำนวนมากนะครับมูลค่ายังพอหาซื้อกันได้อยู่นะครับคือระบบเสียงนะครับก็จะมีกิ๊กเสียงอยู่นะฮะ เป็น frame เดี่ยวนะฮะแกน spool ค่อนข้างใหญ่ อัตราทดก็ 6.3 Made in Sweden นะครับ เป็นรอก Big Game นะครับ 6500 HCL เขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับ หายากแล้วครับตัวนี้เพื่อนๆเจอไว้นะครับ มีมูลค่านะครับ ถ้าเป็นมือ 2 4,000 ขึ้นไปไม่เกิน 6,000 ซื้อได้เลยนะครับ เดิมๆนะเป็นเฟืองสแตนเลสนะครับ ในปัจจุบันรอก abu เปลี่ยนมาเป็นเฟืองทองเหลืองไปหมดแล้ว เฟืองสแตนเลสเนี่ยความแข็งแรงคงทนมันแน่นอนอยู่แล้วกับทองเหลือง อันนี้คือทำเป็นเหตุให้นักตกปลาทั้งหลายตามหามันอยู่นะครับรอบอยู่ที่ 6.3 นะ ในขณะเดียวกันรอก abu ปัจจุบันอยู่แค่ 5.3 เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นรอกตัวนี้ก็คืออะไรที่ไม่เหมือนเขาอีก ปรับหน่วงด้านเดียวนะครับ แกนตายนะครับ ตัวนี้มือหมุน spot สิ่งหนึ่งที่เขาบอกไว้แล้วนะครับ รุ่น Big Game Collection เหมือนกับพระนะครับ ยิ่งเก่ายิ่งมีราคา ก่อนรองสุดท้ายนะครับ คืออันดับ 2 นะครับ เป็นรอกเชคสเปียร์รุ่น 2201-025 นะฮะ ตัวนี้ไม่ได้เก่ามาก แต่สิ่งที่ประทับใจตัวเล็กนะครับ แล้วโดยส่วนตัวแล้วตัวเองหนูคนที่ชอบตกปลาเก็ตอยู่แล้ว เราก็ต้องชอบสะสมรอกที่เหมาะกับเรา เชคสเปียร์ Omnideck ปี 78 นะฮะ ก็หลายสิบปีแล้ว แล้วก็มันต่อยอดกันมาเรื่อยๆนะครับ 30 ปีน่าจะได้นะครับ ตัวนี้หาข้อมูลยากมากนะครับ การจุสายนะครับ ตัวนี้จุสายจริงๆแล้ว 6 ปอนด์เท่านั้นนะครับคือประมาณสัก100 เมตรนะครับ ประมาณนั้น น่ารักนะครับ น่ารัก เมื่อก่อนได้รับฉายาว่าราชาปาเก็ตนะครับ พวกมือปาเก็ตทั้งหลายนะครับนะตามหาอยู่นะครับ ระวังนะครับในตู้ของท่าน ระวังเพื่อนท่านจะแอบลักไปนะครับ อันดับหนึ่งของลุงโอ๋ก็คือค่ายอเมริกา เป็นรอกที่พ่อผมใช้ ตอนที่พ่อผมยังมีชีวิตอยู่ รอกตัวนี้ติดกล่องแกตลอดเวลา รอกตัวนี้ที่ผมมาโชว์วันนี้คือรอกที่เสียไปก่อนพ่อผมหลายปีนะครับ ฟังเสียงครับ ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กคือมันได้จากเราไปแล้ว เลิกผลิตเมื่อปี 1990 นะครับ เริ่มที่ผลิตเมื่อปียุค 80 นะครับ เป็น body โลหะ รอก Penn ในอเมริกาเนี่ยน้ำหนักเยอะอยู่แล้ว สิ่งที่มันได้มาคือความแข็งแรงคงทน รอกรุ่นนี้นะครับ ก่อนที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นซีรีส์ 4005 SS นะครับ รุ่นแรกของตระกูลนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็จะมีเป็นอย่างเงี้ยครับ รหัสเพิ่มขึ้นมา 4200 SSG แล้วก็รุ่นล่าสุดในปัจจุบันที่ผลิตอยู่ในประเทศจีนก็จะเป็น SSV นะฮะ ก็มีขายอยู่ทั่วไปนะครับ Penn ตัวนี้นะครับ อยู่ในใจผมเสมอ แม้กระทั่งพ่อผมจากไปแล้วก็ยังอยู่ที่ผม มันจะอยู่กับผมตลอดไป รุ่นลูกของผมก็ยังมีโอกาสได้เห็นรอกของปู่เขา ก่อนจะจากกันไปนะครับ 10 อันดับของลุงโอ๋เองนะครับที่สะสมมานะครับ บางข้อมูลนะครับเราก็ได้ไป search หาข้อมูล บางข้อมูลเราก็ได้รับจากการบอกเล่ากับผู้หลักผู้ใหญ่มา ข้อมูลบางตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีมงานของ LTG ที่ได้นำเสนอไปแล้วผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้อย่างสูงนะครับ เราก็พยายามจะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดที่เราหามาได้นะครับ LTG Show นะครับ ติดตามทาง Facebook ได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ กลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ